DNA.
กลูต้าไธโอนอาจจะเป็น และนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็ว่าได้ครับ มันคือสารปกป้องหลักของไมโทคอนเดรีย DNA
Mitochondrial DNA is that DNA within the cells that's responsible, if you will, for the electron transport chain that produces every bit of energy in your body.
ไมโทคอนเดรีย DNA คือ DNA ที่อยู่ในเซลล์ ซึ่งเปรียบเสมือนผู้รับผิดชอบของกระบวนการห่วงโซ่การขนส่งอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ผลิตพลังงานทั้งหมดในร่างกายของคุณ
And we know from pathologic data that if you take a biopsy from a 90-year-old and compare it to a biopsy in a 5-year-old, the mitochondrial DNA in the 90-year-old is only 5% normal compared to the 5-year-old.
เรามีข้อมูลทางพยาธิวิทยาที่ชี้ว่าหากนำชิ้นเนื้อจากคนอายุ 90 ปี มาเปรียบเทียบกับชิ้นเนื้อของเด็กอายุ 5 ขวบ จะพบว่าไมโทคอนเดรีย DNA ของคนอายุ 90 ปีนั้น มีความสมบูรณ์เป็นปกติเพียง 5% เท่านั้นเมื่อเทียบกับของเด็ก 5 ขวบ
So obviously we destroy our mitochondrial DNA, we destroy our energy, and we age.
ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าเรากำลังทำลายไมโทคอนเดรีย DNA ของเราเอง ทำลายแหล่งพลังงาน และทำให้เราแก่ชราลง
Maintenance of normal mitochondrial DNA is directly correlated, and it's got an R value above 0.9 with aging.
การรักษาสภาพของไมโทคอนเดรีย DNA ให้เป็นปกตินั้น มีความสัมพันธ์โดยตรงอย่างยิ่งกับการชะลอวัย โดยมีค่า R value สูงกว่า 0.9
So the higher your glutathione, the less you age, less you age.
ดังนั้นยิ่งคุณมีระดับกลูต้าไทโอนสูงเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งแก่ช้าลงเท่านั้น